โอเคนะแทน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  คออาคาไม้เอกค่ะ ยออายาไม้เอกย่า ซออาซาไม้เอกซา ชออาชาไม้เอกชา นออานาไม้เอกนา ลออาลาไม้เอกลา วออาวาไม้เอกว่า ทออาทาไม้เอกท่า ฟออาฟาไม้เอกฟ้า ฮออาฮาไม้เอกฮ่า โอเค โอเค Are you ready? Let's go. ทีละคนทีละคนไปเลยหยิบออกทีละใบ
ออาหาไม่เอกห้า
โอเค
ฟออาฟาไม่เอกฟ้า
โอเค
ทออาทาไม่เอกท่า
เยี่ยม
วออาวาไม่เอกว่า
โอ้โหเก่งที่สุด
ลอ อาลาไม่เอกล่า
อือหือ
ดอ อานาไม่เอกหน้า
เออ
ชออาชาไม่เอกชา
โอ้โหสุดยอดไปเลย
ตอ อาตาไม่เอกซ่า
โอ้โห
ยออายาไม่เอกย่าคอ
อุ้ย
อาคาไม่เอกค่า
ตบมือ เอาไปให้ใครจะออกเอารอมฎอนมา รอมฎอนให้รอมฎอนเลย เอาเชิญค่ะเชิญเอาวางทีละอันวางทีละอันวางแล้วก็อ่าน
คออาคาไม่เอกค่า
เสียงดี
ยออายาไม่เอกย่า
พวกเราต้องให้ได้อย่างนี้
ซออาซาไม่เอกซ่า
ยากไหมจ๊ะ
ชออาชาไม่เอกชา
โอเค
นออานาไม่เอกหน้า
อ่าขยับให้ดีขยับให้ดี
ลออาลาไม่เอกล่า
โอเค
วออาวาไม่เอกว่า
โอ้โหสุดยอดไปเลย
ฮาฮาไม่เอกฮ่า
โอ้โห
ฟออาฟาไม่เอกฟ้า
ว้าวสุดยอดไปเลย
ทออาคา
คนต่อไปเตรียมตัวเตรียมตัว
ไม่เอกท่า
เอาไปคนต่อไปเชิญค่ะเอาว่าว่าก่อนว่าก่อนเอาให้สาวก่อนให้สาวก่อนนะโอเค
คออาคาไม่เอกท่า
โอเค
คออาคาไม่เ
โอเค
พออามาไม่เอกห้า
เอออ่านไปเลยอ่านให้หมดเลย
วออาไม่เอกว่า นออาราไม่เอกล่า
ฟังเพื่อน เวลาถ้าหนูเล่นหนูจะอ่านไม่ได้
ไม่เอก
นี่ครูไม่ได้ว่านะทำไม่ได้จริงๆใช่ไหมมูฮัมหมัด
อาชาไม่
เออมูฮัมหมัดพิสูจน์มาแล้วถ้าเล่นแล้วทำไม่ได้
ไม่เอกซ่า
โอ้โหเก่งที่สุด
อายาไม่เอกย่า
โอ้ยวันนี้จะไปอยู่ในทีวีเดี๋ยวครูจะโชว์ให้ดูในทีวีนะ คอ
พออาคาไม่เอกห้า
โอ้โห คนต่อไป อ่ะมูฮัมหมัดมาแล้วมูฮัมหมัดหยิบส่งให้เพื่อนเลยค่ะอ่ะส่งให้เพื่อนเลยเอามูฮัมหมัดเอาออกมาให้หมดแล้วก็ใส่ทีละอัน อ่าใส่เลยอ่ะไป วางค่ะแล้วก็อ่าน
ขออาฝาไม่เอกว่า
โอ้โหเก่งมากเลย ฟังฟังด้วย คนที่อยู่ก็ฟังด้วยลูกฟัง
พออาคาไม่เอกค่ะ
เยี่ยมเลย นี่ไงภาษา lagi ภาษาอ่านได้ ถ้าอ่านได้เดี๋ยวพาให้มามีดูโอเค
ขออาหา
อืมพอ
พอ
พออาฮา
พออาหา ไม่เอกห้า
โอเค
วออาลาไม่เอกว่า
เยี่ยมเลย ดูค่ะดูเวลาเพื่อนอ่านอ่านยังไง
ลออาลาไม่เอกล่า
โอเค ส่วนเอลฟานส่วนเอลฟานนั่งดีๆ สาวสาว
นอ อานา
นั่งดีๆลูก
ไม่เอกหน้า
โอเค ไปดู ดูด้วยค่ะเดี๋ยวอ่านไม่ได้
ชออาชาไม่เอกชา
เยี่ยมเลย
ซออาซาไม่เอกซา
โอ้โหเก่งที่สุด
ยออายาไม่เอกยา
โอ้โห ว้าว
คอ อาคาไม่เอกค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ทหาร
หมดแล้วอ่ะหมดแล้วโอเคตบมือ คนต่อไปเชิญอ่ะบัตรูบัตรูจะออกให้บัตออกก่อนนะคะเอ้ยเก่งจริงๆเลย
หออา
ทอ
หออาหามา
ไม่ไม่หาทออาทา
กออา
ทอ
ทออาทา
ไหม
มาเอกท่า
เยี่ยมตบมือสิตบมือ
คอ
อ่า
คออาคามาเอกค่า
โอ้โหเก่งที่สุดเลย
คอ อา
ฟอฟอ
ฟออาฟา มาเอกว่า
โอ้โหใครเล่นอยู่นะใครเล่นอยู่นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พอ
หออา
no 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 พอ พออาฮา
ออาฮา มาเอกห้า
โอ้โหเก่งมากเลยอยากลองด้วยไหม เชิญเชิญเห็นไหมเชิญอยากลอง
วออาวา มาเอกว่า
เสียงเสียง
ลออาลามาเอกลา
อืมว้าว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 
นออานา มาเอกนา
ว้าวเก่งที่สุดในโลกเลย
ชออาชา มาเอกชา
โอ้โห สุดยอดไปเลย
สอ
ซอ
สออา
ซอ
ซออาซามาเอกซา
โอ้โห
ยออายามาเอก
สุดท้ายแล้วเก่งที่สุดเลยตบมือ ต่อไปต่อไปเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญมา อ่ะหยิบออกทีละอันไม่ต้องเอาออกมาหยิบทีละอันว่าคุณเป็นสอนสอน แล้วบาสจะอ่านก่อนแล้วก็
อายามาเอกยา
เบาๆค่ะ
ซออาซามาเอกซา
อุ้ยเก่งที่สุด
ชออาชามาเอกชา
เดี๋ยวจะออกไปสามช้า
นอ อานามาเอกนา
ดันตะดันตะดัน
ลออาลามาเอกลา
ว้ายเก่งที่สุด
วออาวามาเอกว่า
โอ้สุดยอดเลย
หอ ฮออาฮามาเอกฮา
เอ้ย
ฮออาฟามาเอกฟา
ว้าวว้าวว้าว
คออาคามาเอกคา
ว้าว
ทออาทามาเอกท่า
เย้ ตบมือ อ่ะคนต่อไปมาไอ้วัน เก่งที่สุดที่สุดที่สุด ฟังทีละอันแล้วก็อ่านค่ะ
ยออายามาเอกยา
ฟังฟังฟังลูกเอียงฟัง
ซออาซามาเอกซา
เยี่ยมเลยอุ้ยเร็ว เร็วมากเลย
ชออาชาไม่เอกชา
โอ้ยสามชา
นออานาไม่เอกนา
ว้าว
ลออาลาไม่เอกลา
โอ้โหแม่เอกอยู่ตรงไหนนะ โอ้นั่นคือแม่เอก
วออาวาไม่เอกว่า
ว้าว
ฮออาฮาไม่เอกไม่เอกค่า
เพื่อนแอบดูจะอ่านได้ไหม
ฟออาฟาไม่เอกฟ้า
เยี่ยมเลย
ทออาคาไม่เอกท่า
สุดยอด
ทออาคาไม่เอกค่า
ตบมือเอาคนต่อไปเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะหนูอ่าหยิบทีละอัน
ไม่เอกท่า
เบาๆดูดิ
ไม่เอกท่า
เดี๋ยวตัดดูนะเดี๋ยวตัดดูแนวสวัสดี
ไม่เอกฟ้า
เยี่ยมเลยเก่งที่สุดนะ เด็กเก่งที่สุดเลยโอ้โห
วออาวาไม่เอกว่า
ว้าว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 
ลออาลาไม่เอกลา
โอ้โหเก่งไหมเก่งไหม
อานาไม่เอกลา
เก่งไหมเก่งไหมพวกเรา
อาชาไม่เอกท่า
โอ้โหเก่งที่สุด
ลออาซาไม่เอกซ่า ยออายาไม่เอกยา
สุดยอดไปเลยตบมือ เอามาคนต่อไปมาใครยังไม่อ่าน เอามาบัสซามเอาอิรฟานก่อนเดี๋ยวครูช่วยนะคะ พวกเราถ้าเพื่อนอ่านไม่ได้เราจะต้องทำยังไง ใช่แต่ว่าให้เพื่อนอ่านก่อนโอเค
อาคา
ไหม ไหม ไม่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 มีไม้โทและใช้ไม้เอก ทออาทาไม้เอกท่าเอาใหม่เอาใหม่อ่านเอง
อาคาไม่เอกท่า
มันเอาไม้เอกอยู่ตรงไหน อ่าชี้ด้วยชี้ด้วยทีหลังชี้ด้วย
คออาคาไม่เอกท่า
โอเค เห็นไหมเพื่อนอ่านได้
อาไม่
พวกเราเงียบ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 บัสซามดูด้วยค่ะ
ไม่เอกอา
เอาเลย
วออาวาไม่เอกว่า
โอ้โหนี่อ่านได้ เห็นไหม
ลออา
ว้าวเลย
ไม่เอกลา
ว้าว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 
ลออาลาไม่เอกลา
สุดยอดไปเลย
ชอ ชออาชาไม่เอกชา
ว้าวสุดยอด ซอโซซอ
ชออาลาไม่เอกลา
โอ้โหเก่งมากเลย
ลออาลาไม่เอกยา
ว้าวตบมือ อ้าวบัสซามมาบัสซามปิดท้ายมาเร็วค่ะ มาเร็วค่ะ มาเร็วมาเร็วโอ้โหเดี๋ยวบัสซามจะโชว์เดี๋ยวบัสซามจะโชว์อ่านให้ฟัง นี่นี่อ่ะตัวนี้ตัวยอยักษ์ยอ โออายา
ยออายา เอกยา
โอเคเฮ้ฟังสิ ภาษาอ่านได้เธอเอาใหม่ซอ
ซออาซา ไม้เอกซา
อืมเห็นไหมเห็นไหมตบมือสิตบมือ อ่ะซอ
ชออาชาไม้เอกชา
โอ้โห สุดยอด นอ
นออานาไม้เอกนา
อืมเห็นไหมเย้ โอเคภาษาเก่งแล้ว รอ
ลออาลาไม้เอกลา
ตัวไหนคือไม้เอกลูกตัวไหน อันไหนไม้เอกของมันไม้เอก โอ้ยเก่งมากเลยรู้จักไม้เอกด้วยเห็นพวกเธออ่ะ
วออาวาไม้เอกว่า
ว้าวสุดยอด พอพอ พอ พอ
อันดาอันดาอันดา
พอ พออาอา
อันดา ฟออาฟา
เออไม่ใช่ใช่ใช่เอาใหม่พออาฮา
ฟออาฟา
พออาฮา
ฟออาฮา
ไม้เอก
ไม้เอกฮา
ว้าว
ว้าว
ฟอฟันฟอฟอ
ว้าว
ฟอ ฟออาฟา
ฟออาฟาไม้เอกฟา
เอ๊ะ
ออาคาไม้เอกคา
อ่าเดี๋ยวครูถามก่อน สระอาอยู่ตรงไหนไหนอาอันไหนคืออาสีอะไรอา
สีแดง
สีแดงและไม้เอกสีอะไร สี
สีเขียว
สีเขียวอ่ะสุดยอดไปเลย นี่ตัวอะไร พอ พอ พออา
อา
เอาใหม่เอาใหม่ดังๆให้ได้ยิน คำสุดท้ายให้ได้ยินให้คนได้ยินด้วย
ฟออาทา
ไหม
ไม้เอกทา
โอ้โหสุดยอดมากเลยว้าว